ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าผมจะติดตามนะครับคดีของของน้องแตงโมแล้วก็เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับคดีของน้องเนี่ยครับมาอัปเดตให้ฟังถ้ามีอะไรคืบหน้าไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็จะมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังอยู่แล้วนะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะติดตามคดีของน้องนะครับก็สามารถที่จะติดตามได้นะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสมัครใจแต่ใครอยาก move on ใครไม่อยากฟังก็ปัดทิ้งได้เลยครับไม่ต้องสนใจกับคลิปที่ผมลงนะครับเพราะว่าผมทำคลิปนะครับผมลงคลิปเนี่ยเพื่อให้คนที่สนใจเท่านั้นนะครับส่วนคนไม่ได้สนใจเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องมาดูครับไม่ต้องมาดูไม่ต้องมาสนใจครับปัดทิ้งไปได้เลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าคุณไม่อยากจะดูคุณไม่สนใจแล้วคุณยังเข้ามานะครับเพื่อจะมาดูแล้วบอกว่ามันไม่เกิดประโยชน์มันไม่เกิดอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องถามว่าตัวคุณอะเข้ามาดูทำไมอะครับในเมื่อมันไม่เกิดประโยชน์มันมันไม่นี่คุณก็แค่ปัดผ่านทิ้งไปแค่นั้นเป็นเรื่องง่ายๆครับเพราะฉะนั้นคนที่เขาสนใจเขาก็มีคนที่ไม่สนใจก็มีเลือกได้ครับว่าจะสนใจหรือไม่สนใจแต่ก็อย่างที่บอกว่าผมมีอะไรผมก็จะมาอัปเดตแล้วก็ผมก็มาทำคลิปยืนยันว่าผมจะทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องของน้องแตงโมติดตามคดีไปเรื่อยๆจนฝ่าคดีมันจะสิ้นสุดมันจะกี่ปีก็แล้วแต่นะครับมันจะอีกสามปีห้าปีผมก็จะติดตามมีอะไรคืบหน้าก็จะติดตามก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ล่าสุดนะครับก็ที่มีข่าวออกมาก็คือว่า คดีของน้องแตงโมเนี่ยครับต้องบอกก่อนว่ามันอยู่ในชั้นศาลโดยอัยการเป็นคนฟ้องเนี่ยอันเนี้ยเราไม่สามารถไปแตะต้องได้ไม่ว่าใครก็ไปแตะต้องไม่ได้เพราะว่ามันเป็นคดีอาญาแผ่นดินถูกต้องไหมฮะอัยการก็ทำการฟ้องไปแล้วแล้วก็ญาติที่เท่านั้นที่จะมีส่วนเกี่ยวข้องที่จะไปยุ่งเกี่ยวได้หรือมีข้อมูลได้นะครับอันนี้ก็คือส่วนนี้ไปก็คืออ่าหน้าที่ก็คืออยู่บนชั้นศาลศาลก็ดำเนินคดีไปนะครับแต่ที่ล่าสุดนะครับที่หลายๆคนก็บอกว่าเอ๊ะที่ลุงอัดนะครับเคยออกมาชี้แจงและเคยออกมาบอกว่าเดี๋ยวนะครับคดีของน้องเนี่ยนะครับ จะกลับมานะครับแล้วก็จะมีของขวัญปีใหม่ให้นะครับแล้วก็จะเป็นคดีของน้องแตงโมเนี่ยจะเป็นคดีที่มีเจ้าหน้าที่นะครับโดนดำเนินคดีมากที่สุดนะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ลุงอัดเคยไลฟ์สดเอาไว้เมื่อครั้งที่ผ่านมาก็ประมาณเมื่อวันที่เจ็ดนะฮะถ้าจำไม่ผิดนะวันที่เจ็ดนะที่ผ่านมาเนี้ยนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ต้องรอดูนะครับว่าคุณอัดจะมีผลงานอะไรแต่ก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าคุณอัดเองนะครับเข้ามายุ่งกับคดีนี้ตั้งแต่แรกๆนะครับตั้งแต่แรกๆไม่ว่าจะเป็นหลักฐานข้อมูลอะไรเงี้ยอยู่ที่ลุงอัดพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ถามว่าวันนี้นะครับข้อมูลอยู่กับลุงอัด สามารถเอาเข้าไปในสำนวนคดีของน้องได้ไหมผมก็ต้องบอกว่ายืนยันตอนนี้ว่ายังเอาเข้าอะไรไปไปไม่ได้เพราะลุงอัดนะครับคุณอัจฉริยะเองเนี่ยนะครับคุณอัจฉริยะเนี่ยไม่ใช่ผู้เสียหายทางคดีไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียทางคดีเพราะฉะนั้นก็คือไม่สามารถที่จะเอาหลักฐานที่มีอยู่ตอนนี้นะครับไป ขึ้นสู่ศาลได้นะครับเพราะไม่มีส่วนได้ส่วนส่วนเสียเพราะว่าคุณอัจฉริยะเองตามที่เราทราบเนี่ยคุณอัจฉริยะเออไปเคยไปฟ้องตรงต่อศาลแล้วคุณแม่ของน้องแตงโมเนี่ยก็ได้ไปถอนนะครับคดีนี้ออกจากศาลเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นหลักฐานที่ลุงอัดมีนะครับก็คุณอัดก็ต้องเอาไว้สำหรับว่าถ้าเกิดว่าห้าคนบนเรือมีการฟ้องคุณอัดในข้อหาฟ้องเท็จนะครับที่ไปฟ้องตรงต่อศาลในข้อหาฟ้องเท็จคุณอัดก็ต้องเอาหลักฐานเนี่ยไปสู้ ไปสู้คดีว่าตัวเองไม่ได้ฟ้องเท็จและที่สำคัญนะครับคุณอัจฉริยะเองก็ไม่ได้ทำงานแค่คดีของน้องแตงโมคดีเดียวนะครับคุณอาจจะทำคดีหลายๆคดีตามที่เราทราบไม่ว่าจะเป็นคดีที่ นราธิวาสนะครับเป็นคดีที่ ทหารนะครับทหารเรือทหารบกเนี่ยเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอันนี้มันก็มีหลายอย่างนะครับที่คุณอัจฉริยะก็มาทำทำนะครับเพราะว่าไม่ได้ทำคดีแค่คดีเดียวแต่ถามว่าทิ้งคดีของน้องแตงโมไหมนะครับคุณอัจฉริยะก็ออกมายืนยันอย่างชัดเจนแล้วว่าไม่เคยทิ้งคดีของน้องแตงโมนะครับไม่เคยทิ้งคดีของน้องแตงโมก็มีการสืบ มีการสืบมีข้อมูลอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้นะครับคดีส่วนคดีของน้องแตงโมที่อยู่ในชั้นศาลนะครับคุณคุณอัจฉริยะไม่เข้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวไม่ได้อยู่แล้วเพราะคุณอัจฉริยะไม่ใช่ผู้เสียหายทางคดีนะครับและเขาไม่ใช่ญาติของผู้เสียหายไม่ได้มีผู้เสียหายเพราะฉะนั้นไปยุ่งไม่ได้นะครับแต่การที่จะเอาผิดเจ้าหน้าที่นะครับการที่จะเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดต้องบอกก่อนนะครับการเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดไม่ใช่เพียงแค่คุณอัจฉริยะคนเดียวที่สามารถเอาผิดได้นะครับไม่ใช่นะครับใครก็แล้วแต่ ที่เป็นประชาชนนะครับเป็นประชาชนเนี่ยแหละครับแล้วมีข้อมูลว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดเรื่องอะไรมีหลักฐานมีข้อมูลชัดเจนนะครับประชาชนธรรมดาเนี่ยแหละครับก็สามารถที่จะยื่นร้องให้ทำการตรวจสอบนะครับข้าราชการนะครับหรือเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำความผิดได้นะครับในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือถ้ามีหลักฐานชัดเจนมีข้อมูลชัดเจนมีอะไรชัดเจนโหหลักฐานคิดว่ามัดแน่นแน่นอนเนี่ยก็สามารถนะครับดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่รัฐหรือหน่วยงานราชการได้ในฐานะประชาชนนะครับถ้าเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับแต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเนี่ยเราไม่สามารถที่ที่จะไปที่จะไปไอ้นี่ได้นะครับถ้ามันไม่ เราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับเราไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเราไม่สามารถที่ที่จะไอ้นี่ได้แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเจ้าหน้าที่รัฐข้าราชการเนี่ยถ้าเรามีข้อมูลหลักฐานที่ชัดเจนนะครับว่าเขากระทำความผิดเนี่ยเราสามารถฟ้องดำเนินคดีได้ในมาตราที่เกี่ยวข้องก็แล้วแต่เนี่ยก็มีมาตราก็คือปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบสมมุตินะปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหนึ่งห้าเจ็ดนะครับละเลยการปฏิบัติหน้าที่รับสินบนอะไรพวกนี้นะครับเราสามารถที่จะดำเนินคดีได้นะครับ ใน ในฐานะประชาชนนะครับแล้วก็ของลุงอัดเองเนี่ยกับคดีของน้องแตงโมเนี่ยถามว่าแน่นอนครับคุณอัจฉริยะเองมีข้อมูลคดีของน้องแตงโมตั้งแต่ตั้งตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุก็มีการเก็บข้อมูลรวบรวมหลักฐานไว้และที่สำคัญนะครับตั้งแต่ระยะเวลาที่ผ่านมาถึงคดีจะขึ้นสู่สู่ชั้นศาลแล้วเนี่ย คุณอัจฉริยะเองเนี่ยก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลและก็พยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อจะทำการเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดย้ำนะครับเอาผิดเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดนะครับที่กระทำความผิดส่วนเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้กระทำความผิดไม่ได้เกี่ยวข้องอยู่แล้วครับก็อยู่รอดอยู่อยู่รอดปลอดภัยแต่เจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดแน่นอนครับว่าเมื่อเจ้าหน้าที่กระทำความผิดก็ต้องได้รับการกระทำความผิดอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็คือเป็นข้อมูลนะครับที่บอกเลยนะครับแล้วก็คุณอัจฉริยะ นะครับมีการออกข้อมูลล่าสุดออกมานะครับเป็น ที่ส่งมาให้นะครับว่านะครับตอนนี้ก็คือจะมีอันหนึงก็คือว่า คุณอัจฉริยะส่งมาว่าคดีแตงโมยังไม่ตายภาคสองนะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าคดีคดีแตงโมยังไม่ตายภาคสองแน่แน่นอนครับหลายๆคนอาจจะตีความเอ๊ะน้องแตงโมยังไม่ตายหรือเปล่านะครับผมก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับจากข้อมูลหลักฐานที่ออกมาตามสื่อแล้วก็ข้อมูลจากการชันสูตรศพนะครับทั้งโรงพยาบาลตำรวจทั้งสถาบัน โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตก็ยืนยันว่าคนที่เสียชีวิตเป็นน้องแตงโมแน่นอนนะครับเป็นน้องแตงโมแน่นอนแต่คดีของน้องแตงโมอย่างที่บอกว่าจากที่คุณอัจฉริยะบอกเนี่ยคดีแตงโมยังไม่ตายภาคสองนี่ก็คือคดีของน้องแตงโมเนี่ยนะครับยังไม่ยังไม่อ่ายังไม่ยังไม่จบนะครับหรือยังไม่ตายไปอ่ะครับคดีของน้องนะครับก็จะมีการที่เอามาซึ่งคุณอัจฉริยะเองเนี่ยก็มีแนวทางมีวิธีของคุณอัจฉริยะแล้วก็เดินแบบรัดกุมเดินแบบรอบคอบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณอัจฉริยะทำอะไรก็ต้องมีหลักฐานนะครับตอนนี้นะครับก็คุณอัจฉริยะก็คงจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับในคดีของน้องแตงโมนะครับเพื่อจะเดินตามกฎหมายนะครับเดินตามกฎหมายนะครับเดินตามกฎหมายเพราะว่าเราเป็นประชาชนเราก็ต้องทำตามกฎหมายอยู่แล้วแต่ คุณอัจฉริยะเองนะครับจะเดินด้วยวิธีไหนหรืออะไรวิธีไหนเนี่ยนะครับเราเป็นเพียงผู้ชมเราก็เพียงแค่ชมผมเองก็มีหน้าที่ที่นำเสนอข้อมูลนะครับทุกด้านทุกแง่ทุกมุมนะครับอย่างข้อมูลที่คุณอัจฉริยะ มีนะครับผมก็เอามานำเสนอให้ทุกคนทราบว่าเอ้ยตอนนี้มันมีการกำลังทำแบบนี้แบบแบบนี้นะแต่ส่วนนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นหรือยังไงเนี่ยก็ต้องรอดูคุณอัจฉริยะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคุณอัจฉริยะเองเวลาที่ทำอะไรก็ไม่สามารถที่จะป่าวประกาศให้คนรู้ได้หรือบอกให้คนรู้ได้เพราะ ทุกอย่างนะครับมันเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานและก็อย่างอย่างที่เราทราบว่าการที่เราจะเอาผิดเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือเราจะเอาผิดคนมีเงินมีอำนาจเนี่ย มันไม่ใช่ว่าจู่ๆปุ๊บไปกล่าวหาเขาไปโจมตีเขาโดยไม่มีหลักฐาน ถ้าเราไปกล่าวหาเขาไปโจมตีเขาโดยไม่มีหลักฐาน เขามีทั้งอำนาจมีทั้งเงินเราก็พลาดพลั้งถูกต้องไหมแต่ถ้าเรามีข้อมูลและมีหลักฐานที่ชัดเจนนะครับ เราก็สามารถที่จะนี่ได้ และการที่ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเราจะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่จำนวนมากๆนะครับที่ทำร่วมกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานให้ครบว่าอ่ะคนนี้ผิดตรงนี้ คนนี้ผิดตรงนี้ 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 ไม่ใช่ว่าเอ้ยคนนี้ผิดแล้วรู้แล้วว่าคนนี้ผิดแล้วทำการดำเนินคดีเลย แล้วคนอื่นๆล่ะครับ ถูกต้องไหมฮะในเหตุการณ์เดียวกันล่ะครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เดียวกันเนี่ยนะครับอาจจะมีการทำผิดสมมติเราเจอแค่ข้อแรกแล้วเราแจ้งเลย แล้วถ้ามีข้ออื่นขึ้นมันแจ้งมันแจ้งเพิ่มไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือก็ต้องรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดแล้วเวลาแจ้งก็แจ้งทีเดียวเลยนะครับ แจ้งทีเดียวแล้วแจ้งทั้งหมดหมดทั้งกลุ่มเลย เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดนะครับ เจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดย้ำนะครับว่าเจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดก็ต้องได้รับความได้รับนะครับการลงโทษตามที่ตัวเองทำผิด ส่วนเจ้าหน้าที่ที่ไม่ได้กระทำความผิด ก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเดือดร้อนนะครับ ว่าที่ว่าที่เจนี่แล้วก็ใครแล้วแต่นะครับที่อย่างที่ผมย้ำเสมอว่าวันนี้ถ้าไม่ชอบนะครับถ้าไม่ชอบที่จะรับรู้ข่าวสารไหนนะครับ ก็ปัดทิ้งไปนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจนะครับ แต่อย่างที่ผมผมยืนยันชัดเจนว่าวันนี้ผมนะครับในฐานะที่ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ผมก็ติดตามข่าวคดีน้องแล้วก็มาอัปเดตข่าวสารอะไรให้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ยังยืนยันว่าผมก็จะติดตามนะครับ มีข้อมูลอะไรคืบหน้าเกี่ยวกับคดีของน้องแตงโมเนี่ยก็จะมาบอกให้ทุกคนฟัง แต่ส่วนใครจะฟังหรือไม่ฟังนะครับ ก็แล้วแต่ครับอยู่ที่ตัดสินใจ แต่สำหรับผมเนี่ยผมก็ยืนยันว่าผมจะทำตามที่ผมพูด แล้วก็ผมก็จะอัปเดตเรื่องราวนี้ตลอดไม่ว่าจะเป็นทางข้อมูลทางคุณอัจฉริยะข้อมูลทางใครมาก็แล้วแต่ทั้งทั้งห้าคนบนเรือ ข้อมูลทางคุณแม่ ถ้ามีข้อมูลอะไรที่เป็นการอัปเดตเกี่ยวกับคดีของน้องแตงโมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังนะทุกแง่ทุกมุมอยู่แล้วนะครับอ่ะมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ